สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับ ผมธนชัยทองถนอมนะครับหรือชื่อเล่นชื่อบุ๊กนะครับ ก็จะมา อัดคลิปสอนนะครับ ตัวอย่างการออกแบบโปรแกรมสัญญาณไฟจราจรนะครับ คือ การออกแบบสัญญาณไฟจราจรนะครับในที่นี้ก็คือ ผมก็จะ อัดแค่ ที่เป็น เวเดียวนะหมายถึงว่า เป็นสัญญาณชุดเดียวนะครับ ก็คือ แค่สีแดงสีเหลืองสีเขียวนะครับอย่างละหลอดเนาะ คราวนี้ หลักการทำนะครับ เราก็มโนภาพนะครับ มันไม่ได้ยากที่คิดก็คือสัญญาณไฟจราจรนี่ก็มีอยู่3สีใช่ไหม มีอยู่3สีนะครับ คือสีอะไรบ้าง สีแดงนะครับ ก็คือสีแดง สีอะไรอีก สีเขียวใช่ไหม สีเขียว แล้วก็สี เหลืองนะครับ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีเหลืองนะครับ ซึ่ง สีแดงเขียวเหลืองเนี่ย มันก็คืออะไรครับ เอาง่าย การแสดงผลก็คืออะไรครับ output ถูกไหม input ก็คือเป็นสวิตช์หรือเซนเซอร์ แต่ว่าอันนี้เราก็ใช้เป็นสวิตช์แล้วกัน ก็คือเราเริ่มทำงานใช่ไหมครับ คราวนี้ input เราก็กรอกรหัสเป็นอะไรก็ได้ ถูกไหม ก็อยู่ที่พอร์ตที่เราจะใช้ก็คือ อาจจะเป็น x 0 x 1นะครับ ฟังให้ดีนะ output output ว่าจะเป็น สีแดง สีเหลือง สีเขียว แสดงว่ามี output กี่ตัวครับ3ตัว ถูกไหม ก็คือ แดงเหลืองเขียวนะครับ การทำก็คือ สีแดงมาสีเขียว สีเขียวมาสีเหลืองเนาะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ก็กำหนดเลยแล้วกันเริ่มเลยเนาะ สมมุติเราเริ่มมาทำงานแล้วก็ไปกดสวิตช์มานะครับ สวิตช์ของผมก็คือ x 0นะครับ x 0เนาะ สวิตช์โอเค เราตั้งชื่อมันด้วยแล้วกันนะครับ ตั้งชื่อมันด้วยด้วยกันนะครับ view มัน display ตั้งชื่อมันด้วยแล้วกันเนาะ start start ชื่อมันด้วย start นะครับ ตรงนี้นะครับ start มาให้อะไรเลย ให้เป็นสีแดงก่อนเนาะ เราเริ่มที่สีแดงนะครับ ให้เป็นสีแดง ก็ สีแดงเนี่ยก็เป็น y 0เนาะอย่างงงนะ สีแดง y 0สีเหลือง y 1สีเขียว y 2สีแดง y 0นะครับเอาว่าเซตใช้เซตไปเลย เซต y 0นะครับ red นะครับ red สีแดงนะครับ โอเคไหม ต่อมานะครับสีอะไรต่อ สีแดงนี่ไปสั่งให้อะไร คราวนี้หลังจากสีแดงติด สีแดงก็ติดเลย สีแดงก็มาเป็นอะไรครับ อันนี้คือทบทวนด้วยนะ คือไม่ใช่เนื้อหาใหม่นะครับนี่ อันนี้คือเนื้อหาเก่าที่เรามาประยุกต์ในชีวิตประจำวันนะครับ สีแดงคือ y 0ใช่ไหม พอ y 0ติดมันจะกลายเป็นอะไร ตัว contact ใช่ไหมครับ เอา output มาเป็น contact นะครับ ตัวนี้ก็เป็น y อะไร y 0เอา y 0มาสั่งนะครับ อันนี้ก็เป็น red ก็ได้เป็น red นะครับ red เหมือนเดิม คราวนี้ red ไปสั่งอะไร จะไปเซตเลยไหม เซตเลยก็มาเป็นสัญญาณไฟใช่ไหมครับ เราจะเอาสีแดงกี่วิใช่ไหมหลังจากสีแดงติดเนี่ยสีแดงกี่วินะครับ เอาสีแดงกี่วิ เอาเท่าไหร่ครับ เอา t 0มานะ นับจาก t 0ครับ เอากี่วิดี เอา10วิพอเนาะนะครับ10วิก็ต้อง k 100นะครับวิต้อง k 100ตัวนี้ไม่ต้องมีชื่ออะไรหรอกค่ะ t 0 k 100ครับหลังจากที่ t 0มันรันใช่ไหมครับ ตัว t 0ก็จะกลายมาเป็นอะไร กลายมาเป็นสวิตช์นะครับ t 0 t 0กลายมาเป็นอะไรครับ t 0หลังจากที่สีแดง เอาผู้สีแดงมาหน่วง10วิ พอครบ10วิแล้วเป็นไงครับ สีอะไรติด แดงแดงน้ำแดงเหลืองก่อนเนาะ บางคนหลงเขียวนะครับ หรือว่าแดงเขียวเลยวะ แดงเขียวเลยครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าเขียวเป็นเท่าไหร่นะ เขียวผมให้เป็น y 2นะ เขียวผมให้เป็น y 2นะ อย่าสับสนนะ เขียวคือ y 2นะครับ คือจะเป็นอะไรก็ได้ คือจะเป็นรหัสอะไรก็ได้ y 6 y 7ก็ได้เนาะ y 6 y 7ก็ได้ แต่ว่าผมจะ y 2ครับ เซต y 2อันนี้ก็คือ green นะครับ green พอเราได้ green นะครับ พอเราได้ green คือตอนนี้นี่สีแดงมันติดเลยนะ พอนับ10วินะครับ สีเขียวมันติด ตอนนี้จะเป็นแดงเขียวติด งงไหมงงไหม นะครับ งงดินะครับ คนดูก็งงนะครับ เราก็ต้องมีการไป reset นะครับ reset มันทิ้งซะ reset สีแดงทิ้งนะครับผมไม่ใช่ reset y อะไรครับ y 0นะครับ reset y 0โอเคครับ ต่อกันไปครับไม่ได้ยากเลย เซต y 0ครับ ไงต่อ พออะไรติดพอ y 2มันติดใช่ไหม y 2 y 2หน่วง ผมลืม เปลี่ยน มันต้องเป็น F5 y 2 y 2นี้เป็น green นะตัวนี้เป็นอะไร พอ y 2ไม่ใช่ y 3เราไปถ่วงนับเวลาก่อน ถ้าเขียวเขียว5วิเขียว7วิเนาะเขียว7วิ T 1 K เอา7วิแล้วกันอ้าว7วิมันไม่มีหรอก60วิเนาะ K 60 K 60เนาะตอนนี้ T1 ก็จะกลายเป็นอะไรครับ T1 ก็กลายเป็นสวิตช์นะครับ T1 กลายเป็นสวิตช์ T1 ก็กลายเป็นสวิตช์แล้วก็ พอครบแล้วจะเป็นสีเหลืองนะ เซต y1 นะ y1 yellow นะ yellow ก็ไป reset ซะนะ reset สีเขียวนะ y 2โอเค reset y reset y 2ครับ ตอนนี้ yellow มันติดแล้วเนาะ ทำไงต่อคราวนี้ ตอนนี้ครบแล้วตอนนี้ครบแล้วนะ คราวนี้ตัว yellow นะครับตัว yellow นี่มัน เห็นไหมนะ พอ yellow ติดเนาะ คิดภาพเนาะพอ yellow ติดนะครับ yellow ติดนี่ yellow จะไปนับอะไรครับ นับเวลา ครั้ง ปกติสีเหลืองเขาใช้กี่วิ4 วิเนาะ ก็3 วิ3 วิ มันเป็นการจำลองเฉยๆ โลเอา yellow นับวิมา พอ พอครบแล้วใช่ไหม พอ yellow ครบแล้วใช่ไหม นี่กลายเป็น T2 พอ T2 ติด T2 ทำอะไรครับ เรา T2 ไปข้างบนดีกว่า คือตอนนี้เราผมจะทำให้มันวน คือตอนนี้นะ x 0มาหา red นะครับ y 0มาหา t 0ใช่ไหม t 0หน่วงเวลามาสีเขียวติดสีแดงดับนะครับ พอสีเขียวติดสีเขียวติด6วิ พอได้จากสีเขียวติดเสร็จนะครับ สีเหลืองติดมานะครับ สีเหลืองติดสีเขียวยกเลิกนะครับก็คือจะแสดงว่าสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็จะนับเวลา3วินะครับคราวนี้พอ3วิใช่ไหมพอสีเหลืองครบ3วิก็จะแปลเป็นสีแดงนะครับ กลายเป็นสีแดงให้ว่าเราต้อง shift insert ตรงนี้นะครับ shift insert ไป shift insert นะครับ ก็ ให้ t2 มาอยู่ตรงนี้นะครับ t2 t2 ครับ t2 ก็จะเกิดการ ยึบ นะครับ คราวนี้ t2 นี่ มันเกิดการเซตใช่ไหม เซต y 0แล้วนะครับเซต y 0แล้ว ตอนนี้สีแดงมาคือตอนนี้มันจะวนแล้วไง พอสีแดงแล้วไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็นหน่วงให้สีเหลืองที่มันติดเนี่ยกลายเป็นไม่ติดนะครับ ก็ไปใช้ reset นะครับ reset y 1นะครับ reset y 1ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ตัวอย่าพึ่งอ่ะ เพิ่งมันลบไงวะเนี่ย เอาตรงนี้เป็นอีก0โอเคนะครับ คราวนี้มันจะมีการรบกวนสัญญาณการเกิดขึ้นไหม คือความหมายก็คือว่า ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ x 0ตัวนี้พอเรากดไปใช่ไหมตัวนี้ทำงานเลย ถูกไหมครับ มันจะมีช่วงที่ไปลบทำให้สัญญาณมันติดช่องนะครับ เราก็ต้องไปตัดเนาะก็คือตัดมันซะ หมายถึงว่า ในช่วงที่ y 1มันทำงานเนี่ย เราต้องสร้างสวิตช์ y 1ขึ้นมานะครับ แล้วต้องเปลี่ยน ต้องใช้เป็น NC NC มาNC มาตรงนี้ตรง red นะครับ คือเรากดมาไฟมันก็ผ่านไฟมันก็ผ่าน ไฟมันก็ผ่านอยู่ดีเราสร้าง NC แต่ว่าเราสร้าง NC ไว้เพื่อ ทำไมวะ 5ได้แล้วครับ อันนี้คือ F6 โอเค นะครับ คือความหมายคืออะไรไหมระหว่างที่ yellow ทำงานนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา สมมุติ green ทำงาน green ทำงานใช่ไหม set green ใช่ไหม หน้าสัมผัสตรงนี้จากปกติปิดก็กลายเป็นปกติเปิดไฟก็ไม่ไหลอยู่ดีนะครับ ก็พอไฟไม่ไหลก็แสดงว่ามันไม่มีทางที่ไป set red แน่นอนความหมายมัน หรือว่าตอนที่ yellow มันทำงานนะครับ yellow ทำงาน contact ตัวนี้ก็จะกลายเป็นปกติปิดก็กลายเป็นปกติเปิดไฟก็ไม่ไหลมาเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสนุกสนาน ถ้าเราลองซิมนะเผื่อผมซิมไม่ได้นะครับซิมกด F4 นะครับ ก็ซิมดู กดทำงานดูนะ ปั๊บนะครับทำงาน ครบ10วิ ครบ10วิแล้วนะครับตรงนี้ สีเขียวนะครับสีเขียว6วินะครับ มาที่สีเหลือง สีเหลือง3วิ เห็นไหมวนมาที่สีอะไร สีแดงนะครับสีแดง10วินะครับสีแดง10วิ ปั๊บนะครับ สี เขียว6วิ ถูกไหมครับสี yellow ไปเราก็จะวนไปเรื่อยนะเห็นไหม ก็กลายเป็น แดงเขียวเหลืองแดงเขียวเหลืองไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ วงจรสัญญาณจราจรนะครับโอเคเดี๋ยวตรงหนึ่งเนาะสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินแบบอยากยกเลิกการทำงานทั้งหมดทำไง การทบทวนนะ เรื่องการทำงานทั้งหมดเราก็ใส่สวิตช์ X1 นะครับ X1 X 1นะครับ X 1ใส่ชื่อมาหน่อย stop นะ stop stop นะครับ stop อะไร ก็โซน reset เลยนะครับ y 0 y 2 reset ถึง green เลย ทำไม ทำไมนะครับซิมดูนะครับ เห็นไหมผมเริ่มแต่แรกนะ ผมกดสวิตช์แล้วมันทำงานนะ ปั๊บมาครับสีแดงติดนะตอนนี้สีแดงนะสีแดงผมใส่ไป10วินะครับ แดงเป็นไง T0 ครบ10วิ ฮะหน่วงเวลามาตรงนี้เห็นไหมพอ T0 ทำให้สีเขียวติดเห็นไหมครับ สีเขียวติดสีแดงถูกยกเลิกการทำงานนะครับ ตอนนี้มาที่สีเหลืองนะสีเหลืองให้3วิก็อันนี้ แดงเขียว แดง นับเวลาไป เขียว นับเวลา60วิ เหลือง30วินะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคไหม พวกเราก็ ฟังไว้เป็นเรียนรู้ไว้นะครับเรียนรู้ไว้เผื่อว่าวันหนึ่งเราได้ใช้เนาะ เราได้ไปทำงานในองค์กรนะครับเผื่อเราได้ใช้ แล้วก็เขียนที่ครูเนี่ยตารางที่ นะก็คือเขียนตามครูเลยนะครับแล้วก็บอกว่า ตัวอย่างการเขียนไฟจราจรนะครับ แล้วก็แสดงตามครูเลยนะครับ ก็ฟังให้เข้าใจนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่ตั้งใจเรียนครับผม